ราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้ติดต่อสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่านหรือโทรสายด่วน 1569 นะคะ กี้ก็มาย้ำเตือนกันอีกหนึ่งครั้ง เผื่อมีปัญหาจะได้ติดต่อถูกต้องจ้าเรามาดูที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6364 จังหวัดสุรินทร์ 11,200 ถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดโคราช 11,300 ถึง 11,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 1,900 ถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษราคาปรับลงมาอยู่ที่ 11,200 ถึง 12,300 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 63 จังหวัดนครสวรรค์ 8,500 ถึง 8,700 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 8,400 ถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 8,200 ถึง 8,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 8,800 ถึง 8,900 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยาราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 8,800 ถึง 8,900 บาทต่อตันจ้ามาดูที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6364 จังหวัดชัยนาท 9,500 ถึง 9,800 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 9,700 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,900 ถึง 1,200 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6263 จังหวัดขอนแก่นราคาอยู่ที่ 9,500 ถึง 1,500 บาทต่อตันจ้ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6364 จังหวัดสกลนครราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,800 ถึง 1 บาทต่อตันนะ จังหวัดอุดรธานี 10,000 บาทถึง 11,200 บาทต่อตันจ้ะมาดูที่ราคาข้าวสารค่ะ ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 เก่า 2,990 ถึง 3,000 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ใหม่ 2,440 บาทถึง 2,450 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 100% ชั้น 2 ใหม่ 1,380 ถึง 1,390 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 5% ใหม่ 1,350 ถึง 1,360 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวเก่า 2,160 ถึง 2,180 บาทต่อ 100 กิโลกรัมจ้ะข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวใหม่ 2,180 ถึง 2,200 บาทต่อ 100 กิโลกรัม หมายเหตุนะคะในส่วนของราคาข้าวเปลือกความชื้นอยู่ที่ 15% นะคะ จบข่าวค่ะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย